หนึ่ง สอง สาม ครับตอนนี้ก็ยังเป็นวิดีโอเกี่ยวกับ ความรู้ ไวรัสโควิด สิบเก้า อยู่นะครับ เกี่ยวกับการป้องกันตัวเองนะครับ ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลจาก องค์การอนามัยโลกนะครับ Should I avoid shaking hands because of the new coronavirus? เขาบอกว่าไงครับ เขาบอกว่า ฉันควรจะหลีกเลี่ยง การ shake hand เพราะโคโรนาไวรัสไหม ควรไหม คำตอบก็คือ ควรครับ ก็คือควรจะหลีกเลี่ยงการ shake hand เนี่ย Yes, respiratory viruses can be passed by shaking hand and touching your eyes, nose and mouth. ใช่เลย ไวรัส ทางเดินหายใจ ไวรัสที่เกิดจาก ที่ที่เกิด ด้วยไวรัสที่เกิดจากที่เกิดทางการหายใจนี่สามารถที่จะ เคลื่อนผ่านโดยการ shake hand และก็ การสัมผัสตา จมูกและก็ปากครับ ความหมายก็คือว่า ไวรัสเนี่ยไวรัสโควิดเนี่ยมันมันเกิดทึ่งมันเกิดทางการ ทางที่มันเกิดเนี่ยมันเกิดขึ้น ทางมันเข้าทางการหายใจ แล้วเรียกว่า respiratory respiratory แปลว่าการหายใจนะไวรัสเนี่ยมันมัน มันเกิดทางเนี้ย ทางการหายใจเนี่ย มันสามารถที่เคลื่อนผ่านได้ทางไหนบ้างครับ การ shake hand shake hand เสร็จแล้วก็ มือมีเชื้อ เสร็จแล้วก็เอามือนั้นมาสัมผัสตา มาสัมผัสจมูก แล้วก็สัมผัสปากนะครับ Greet people with a wave, a nod or a bow instead. Greet แปลว่าทักทาย ทักทายประชาชน ด้วยการโบกมือ a wave a nod การผงกศีรษะ การผงกศีรษะนะครับ รู้จักผงกใช่ไหมครับ ผงกศีรษะ ผงกหัว หรือ การโค้งคำนับแทนครับ instead แปลว่าแทน นั้นคำศัพท์ที่เราควรที่จะรู้ในที่นี้ก็หมายถึง greet แปลว่าทักทาย a wave การโบกไม้โบกมือ a nod การผงกศีรษะ a bow การโค้งคำนับ instead แทน ครับตอนนี้เราก็คงยังติดตาม เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า อยู่นะครับเป็นความรู้ด้านนี้นะครับ Fact: cold weather and snow cannot kill the new coronavirus. Fact แปลว่าอะไรครับข้อเท็จจริง Fact ว่าข้อเท็จจริง อากาศหนาวและก็หิมะนี้ไม่สามารถที่จะฆ่า ไวรัสโคโรนาได้ อันนี้เป็นข้อเท็จจริงเลยที่องค์การอนามัยโลกบอกเลยครับว่าอากาศหนาว และก็หิมะเนี่ยไม่สามารถที่จะฆ่า ไวรัสโคโรนาได้ครับก็คืออากาศหนาวๆเนี่ย มันยังมีชีวิตอยู่ต่อไปนะครับไวรัสเนี่ยเห็นไหมครับ There is no reason to believe that cold weather can kill the new coronavirus or other diseases. There is no reason ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะเชื่อได้ว่าอากาศหนาวสามารถที่จะฆ่า ไวรัสโคโรนาหรือเชื้อโรคอื่นๆได้ The normal human body temperature remain around thirty-six point five degrees Celsius and thirty-seven degrees Celsius regardless of the external temperature or weather. The most effective way to protect yourself against the new coronavirus is by frequently cleaning your hands with alcohol-based hand rub or washing them with soap and water. ความหมายของข้อความนี้จากองค์การอนามัยโลกเนี่ยเขาบอกว่า อากาศหนาวหิมะก็ไม่สามารถที่จะฆ่าเชื้อไวรัสโคโรนาได้ครับ ยังไม่มีเหตุผลเลยว่าจะเชื่อได้ว่าอากาศหนาวเนี่ย สามารถฆ่า ไวรัสโคโรนาหรือเชื้อโรคอื่นๆได้นะครับ ทีนี้เขาได้พูดถึงอุณหภูมิของร่างกายครับอุณหภูมิก็คือ temperature body temperature human body temperature อุณหภูมิร่างกายของมนุษย์เรา normal normal ว่าปกติเนี่ย remain around remain ว่าก็อยู่ประมาณนี้ around ประมาณประมาณ remain remain ว่าคงอยู่มีอยู่ คงมีอยู่ประมาณสามสิบหกองศาจุดห้า เซลเซียส ถึง และสามสิบเจ็ดองศาเซลเซียสความหมายคือว่า ร่างกายของเรานี่จะมีอุณหภูมิเนี่ย อุณหภูมิร่างกายมนุษย์เราก็อยู่ประมาณนี้ครับประมาณสามสิบหก สามสิบเจ็ดประมาณนี้ Regardless โดยไม่คำนึงถึง อุณหภูมิ อุณหภูมิหรืออากาศ ภายนอกนะครับ ความหมายก็คือว่าเขาพูดถึงเรื่องร่างกายมนุษย์นะเราเราไม่ได้พูดถึงเรื่อง เอ่ออากาศหรืออุณหภูมิภายนอกร่างกายเลยครับพูดถึงตัวร่างกายเราเนี่ยอุณหภูมิในร่างกายเราก็อยู่ประมาณสามสิบหกหรือสามสิบเจ็ดประมาณนี้นะครับ วิธี way วิธีวิธีที่ มีประสิทธิภาพ effective วิธีที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดที่จะปกป้องตัวคุณเอง จาก ไวรัสโคโรนาก็คือล้างมือบ่อยๆด้วย ผลิตภัณฑ์ล้างมือที่มีแอลกอฮอล์เป็นส่วนผสม หรือล้างมือด้วยสบู่และน้ำครับ อันนี้คือคำแนะนำจากองค์การอนามัยโลกครับ